One, two, three, come on!
เสี่ยชุ้น ลั่นคำไม่ไปไหนเวทีลุมพินีคือจุดกำเนิด ศึกเกียรติเพชร พร้อมไปถึงที่สุดเมื่อได้รับมอบหมายต้องทำสุดความสามารถ โดยเฉพาะรายการวันสถาปนาสนามมวยเวทีลุมพินีครบ หกสิบสี่ ปีในวันที่ แปด ธันวาคมนี้เตรียมแจกรถอีกเช่นเคย หลังจากที่สนามมวยเวทีลุมพินีหยุดดำเนินกิจการไปยาวนานโดยจัดรายการนัดสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาแต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนพลตำรวจสุชาติแดงประภัยได้แถลงข่าวยืนยันถึงความพร้อมของสนามมวยเวทีลุมพินีที่จะกลับมาในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนัดคัมแบ็กจะเป็นหน้าที่ของเสี่ยชุ้นเกียรติเพชร นายธีรพงษ์ธีรเดชพงษ์โปรโมเตอร์เจ้าของศึกเกียรติเพชร ทั้งยังมอบหน้าที่ให้ดำเนินรายการจัดในวันที่ แปด ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันสถาปนาเวทีมวยลุมพินีครบรอบปีที่ หกสิบสี่ อีกด้วย ทาง เสี่ยชุ้น ได้ยืนยันมาโดยตลอดว่า ศึกเกียรติเพชร ถือกำเนิดเกิดจากเวทีลุมพินีเมื่อได้รับหน้าที่ตรงนี้ตนก็จะทำให้ดีที่สุด อายุขนาดนี้แล้วจะไม่มีวันหนีไปไหน แม้จะมีทางไปมากมาย แต่ยังไงก็ต้องนึกถึงแหล่งที่มาของตัวเอง นอกจากรายการที่เวทีลุมพินีคัมแบ็กกลับมาจัดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้วในวันที่ แปด ธันวาคมซึ่งเป็นรายการวันสถาปนาเวทีลุมพินีครบรอบ หกสิบสี่ ปีเสี่ยชุ้นยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า น่าจะมีของรางวัลสมนาคุณให้แฟนมวยอีกเช่นเคย แต่จะเป็นรถเก๋ง รถจักรยานยนต์หรือรถจักรยานยังไงก็ต้องแจกซึ่งต้องขอรอดูไปตามสภาวะเศรษฐกิจกันต่อไป ตามรายงานข่าวพอจะทราบแล้วว่ารายการวันเกิดปีนี้ได้ล็อกคู่ ฉายเป็นชุด พระจันทร์ฉายพี เค แสนชัยมวยไทยยิมตามล้างตาคาใจคู่ปรับเก่าคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่เคยแพ้ไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนโดยฉายเป็นชุดต่อให้ สาม ปอนด์แต่ไฟนี้จะต่อให้เพียง หนึ่ง ปอนด์เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อความเหมาะสม ส่วนคู่มวยประกอบรายการจะคัดเฟ้นดีที่สุดเพื่อลุมพินีกลับมาเกริกไกรอีกครั้ง